4 วันเกิดพ้นเวรพ้นกรรมในทันทีทันใดนะครับต้องบอกว่าในคลิปนี้ถ้าท่านเกิดใน4วันเกิดนี้นะฮะท่านรู้สึกว่าชีวิตย่ำแย่เหลือเกินขอให้ท่านรู้ว่าท่านกำลังจะพ้นเวรพ้นกรรมแล้วนะครับเอาล่ะท่านอยากรู้ใช่ไหมฮะถ้าอยากรู้แล้วก่อนอื่นฮะฝากกดแชร์ให้kritconfirmเลยนะครับกราบขอบพระคุณมากๆและที่สำคัญครับทุกท่านครับพิมพ์คำว่าสาธุพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายสมจริงดังหวังอะไรก็ได้นะครับเพื่อรับคำทำนายดีๆอันนี้เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นคำอวยพรจาก kritconfirm ด้วยนะครับเอาล่ะและถ้าท่านใดที่อยากสนับสนุนเพจ kritconfirm นะครับให้ดำเนินต่อไปฝากอุดหนุนนะฮะกำไล kritconfirm ของผมด้วยนะฮะนี่เลยนะฮะผมบรรจุคาถา 11 บทครับดีที่สุดเลือกปังที่สุดรวมถึงอักขระหนุนดวง 12 ราศีนะครับหนุนดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเลยนะครับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อ inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือพิมพ์คำว่าสนใจผมจะติดต่อกลับไปให้ทุกท่านได้สมปรารถนาอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเอาละครับสำหรับ4วันเกิดที่จะพ้นเวรพ้นกรรมในทันทีทันใดนั่นก็คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์วันอังคารวันพฤหัสและวันศุกร์ครับ4วันนี้เป็น4วันที่ดีในหลักของกาลโยคและทักษะด้วยต้องบอกว่าพ้นเวรพ้นกรรมอย่างไรโอ้โหกรรมที่ผ่านมาเยอะนะฮะต้องบอกที่ผ่านมานี่โอ้โหได้ยินแต่สิ่งที่ไม่ดีมีคนมาทำให้เราขัดเคืองใจน้อยอกน้อยใจคนอื่นเหลือเกินนะฮะรู้สึกแม่ทำไมชีวิตนี่มันลำบากมันมีอุปสรรคอย่างนี้น้อยอกน้อยใจคนไปหมดเลยทำดีก็เหมือนไฟตกน้ำเลยนะครับคุณเองจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเป็นเวรเป็นกรรมเหลือเกินเรียกได้ว่าซื่อสัตย์กับใครถั่วนั้นคดโกงซื่อสัตย์กับใครถั่วนั้นนอกอกนอกใจทำดีกับใครถวายหัวมองไม่เห็นเลยก็โดนนินทาอยู่ตลอดเลยนะฮะมักจะเจอคนที่ไม่ค่อยจริงใจต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะฮะรู้สึกว่าคุณทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นคุณจะเจอคนดีแบบคบค้าสมาคมแล้วก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์มักจะถูกหลอกนะครับโดยจุดอ่อนของเราคือเขามักจะมาเสนอชีวิตดีๆการงานดีๆนะครับความสัมพันธ์ดีๆการลงทุนดีๆเราก็ถูกหลอกในเรื่องการลงทุนมาหลายครั้งหลายคราด้วยนะครับบางทีถูกหลอกในเรื่องของความลับเนี่ยนะฮะเราไปเล่าความลับให้เขาฟังแล้วทำให้เราเดือดร้อนในภายหลังนี่ก็มีโอกาสจริงๆแต่ต้องบอกนะครับว่าถ้าเกิดในวันอาทิตย์อังคารพฤหัสศุกร์แล้ว4วันนี้นะฮะท่านจะพ้นเวรพ้นกรรมในทันทีทันใดนับตั้งแต่สิ้นเดือนนี้เป็นต้นไป คอนเฟิร์มครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ 1,500 บาท ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 ท่านสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลย หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ